ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆครับที่บอกว่าแม่นค่ะแม่นมากจริงๆครับ ขอบคุณคอมเมนต์นี้นะครับใครสนใจดูดวงครับอาจารย์ยศพิมพ์ว่าสนใจได้เลยครับ ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆครับ ที่ว่าอาจารย์แม่นค่ะ แม่นจนขนลุกไปตั้งตัว ไม่ต้องทำอะไรเลย อาจารย์พูดตรงทุกอย่างเลยค่ะสาธุค่ะขอบคุณนะครับผมใครสนใจดูดวงครับอาจารย์ยศพิมพ์ว่าสนใจได้เลยครับ ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆครับที่บอกว่า จริงครับแม่นมากขอบคุณมากครับใครสนใจดูดวงครับอาจารย์ยศพิมพ์ว่าสนใจครับ อ่าออกมาตามเนื้อตามรูปตามนั่ง ออกมากินข้าวออกมากินก้อง
ไปเรียนไปเรียน จิตใจหน่วยนะ
อันนี้ อันนี้อะไร
เอาไปอันที่จักรี